แก้ยังไงยังมองไม่เห็นเพราะไม่มีใครจะคนที่จะนำได้ก็มีนายกคนเดียวนี่ที่จะสามารถเอ้ยเอาดึงใครจะยอมปล่อยไป นะเรายกตัวอย่างถนนเส้นหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่กระทรวง
เพราะ ก็จะอยากได้นายกที่มีความสามารถเนี่ย
คนทุกวันนี้ไม่มี
ท่านก็สามารถในการเป็นผู้ปกครองนะท่านอยู่มาได้ตั้งหกปีนะแต่ว่าถ้าเราถามแบบ
เออ
เราถามไป ตรงๆเลยว่า ในสี่ปีที่ทรัมป์อยู่ในอเมริกาเนี่ย
ครับ
คนอเมริกันได้อะไรบ้างท่านนายกเราอยู่มาหกปี
ครับ
ท่านบอกมีผลงานมากมายเลย
อืม
แต่ผลงานที่ท่านทำเนี่ย มันลงมาถึงประชาชนโดยตรงไหมประชาชนได้อะไรตรงๆมั่ง
อืม
สิ่งที่แถลงออกมาเนี่ยมันไม่ได้ลงมาที่ประชาชนเลยนะ
ครับ
นะ การแจกเงินโปรยทานมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องที่วิเศษวิโสเลยสำหรับการจะเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินการโปรยทานออกมาครั้งแรกครั้งเล่า มันเป็นการสูญเปล่า มันไม่ใช่เป็นการสร้างประชาชนขึ้นมาให้มีบทบาท
อืม
มันไม่ใช่การสร้างอาชีพขึ้นมามันกลายเป็นการทำลายอาชีพของคนที่เขาควรจะจะได้ด้วยเป็นต้นว่า วันนี้ถ้าคุณไปกิน ขนมจีนข้างข้างถนน
ครับ
คุณจะ เอาหารสองยังไงคุณจะเอาไปเสร็จจากไหนไปเบิก
เออ
คุณก็ต้องไปในร้านที่มันเป็นเรื่องราว
อืม
ร้านที่ใหญ่ๆซื้อของโดยตรงจากห้าง
อืม
ซึ่งเป็นระบบแล้วท่านเหล่านั้นก็มีเงินเป็นแสนล้าน นะฮะอยู่ในบัญชีอยู่แล้วคุณเอาเงินจากคนจนทั้งชาติมาแจกจ่ายคนจนแล้วคุณก็ส่งเงินก้อนนั้นให้กับคนที่มีเงินมากที่สุดในประเทศอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม ฟังพี่แล้วรู้สึกเหนื่อยแทนเหนื่อยอ่อนนะครับว่าที่เด็กๆกำลังสู้ทุกวันนี้นะเรากำลัง
เหนื่อยอ่อน
สู้กับอะไรก็ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าความพยายามแต่ว่าเด็กพวกนี้ก็ต้องทำอะไรก็ได้เพราะว่าหนึ่งเขามีพรุ่งนี้เป็นของเขา
อาวุธของเขาคือเวลาใช่ไหม
เขามีพรุ่งนี้เป็นของเขาถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงความคิดแล้วเขายังไปทางทิศทางนี้เรื่อยๆทุกปีเขาจะมีคนเลือกตั้งผ่านขึ้นมา
ที่จะรู้
เจ็ดแปดแสนคนสิบปีก็มีเจ็ดแปดล้านคนในที่สุด คลื่นลูกใหม่ ที่มีความ ต้องการ ที่จะ สร้างตัวเองให้มั่นคง ให้ตัวเองได้มีสิทธิ์อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขเขาเหล่านั้นก็จะมีเป้าหมายชัดเจนนะเราจะเห็นว่าพรรคการเมืองในในระยะหลังๆเนี่ย เน้นการทำรู้จักเน้นการทำความรู้จักกับประชาชนมากกว่าการตั้งสาขา การจ่ายเงินผ่านเอเย่นลงไปสู่คะแนนเสียงนะ
อืม
วันนี้ ใครก็ตามที่คิดจะเลือกตั้งโดยวิธีการใช้เงินผ่าน หัวคะแนนลงไปหาพื้นราบเนี่ยเขาจะเสียเงินมากมายมหาศาลแต่ว่าสิ่งที่เขาได้มาเนี่ย มันจะไม่สมสมควรนะจะไม่สมบูรณ์นะอย่างเราเห็นใกล้ๆก็คือ
อืม
อย่างของ พรรคของคุณทักษิณ
อืม
ถ้าเอาคะแนนที่เขาได้นะแล้วมาบวกกับค่าใช้จ่ายตีว่าเสียงละสามร้อย
อืม
มันจะเป็นเงินที่มองไม่มันเป็นเงินที่ ท่วมหูท่วมหางเลยนะ
มหาศาล ครับ
แต่ถ้าเอาหกล้านเสียงของพรรคอนาคตใหม่
ครับ
มาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายเสียงละเอาเฉลี่ยแล้วเสียงละห้าร้อยสมมติ หกคูณห้าร้อยมันก็เป็นหมื่นล้านนะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้วในยุคหนึ่ง ใน generation ใหม่ๆวันนี้ความขัดแย้งระหว่างคนหลายสอง generation เนี่ย
ครับ
กำลังพัฒนาอยู่ แล้วผมบอกอยากจะบอกว่า
อืม
คนที่อายุล่วงเลยไปแล้ว เขาจะต่อสู้ได้ในช่วงเวลาที่จำกัด
ครับ
แต่เด็กที่ยังมีอนาคตยาวไกลมีอดีตสั้นมามีอดีตนิดหน่อย
ครับ
นะเขายังมีทางเดินอีก สามสี่สิบ ปีเราต้านทานความคิดเขาไม่ได้
อืม ครับ
วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องยอมรับความคิดของเขาแล้วเราก็มาปรับปรุงตัวเราเปิดทางให้เขาเดินเข้ามา
อืม
นะแล้วก็สร้างความถูกต้องให้กับ แผ่นดินนี้
ครับ
นะมันถึงจะอยู่กันได้แต่ถ้าเรายัง ถวิลหา สงครามของเจเนเรชันอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดสงครามแล้วสงครามนี้มันไม่ยืดเยื้อ
ครับ
เพราะมันทายตอนจบได้หมดว่าตอนจบคนแพ้คือคนที่มีอนาคตยาวไกลกว่า
คนแพ้มีอนาคตยาวไกลเรื่องก็สั้นกว่าพี่
ยาวไกลแต่คนแพ้ไอ้คนชนะนี่
เราคนชนะคือ
คนชนะเป็นคนที่มี
อายุยาวกว่า
อายุยืนยาวกว่าเพราะ
มันคือ อืม
คนชราแล้วคนที่อายุมากแล้วเนี่ยเขามีเวลาในการสู้รบจำกัดชนะมาก็อยู่ได้อีกไม่กี่ปี
ครับ อืม
แต่คนนั้นแพ้ได้อีกเป็นร้อยครั้งไม่เป็นสิบสิบครั้ง
ครับ
แต่คนมีอายุจะแพ้ได้ครั้งเดียว
อืมมีหน้าถึงไม่ยอมแพ้ ถึงยื้อไง <laughs> ถึงยื้ออยู่นี่ไง
เขาเป็นผู้ปกครองเขาชนะอยู่แล้วแต่ต้องเขาต้องยอมรับคนมาใหม่
อ่า อืมอืม
คนที่มึงจะมาถึงและคนที่จะเดินต่อไปเราต้องส่งดาบ
ครับ
ให้กับคนข้างหลังเขาไว้ใช้ในการ
อืม
ถางป่า ถางดิน สร้างอนาคตให้กับเขาและอนาคตเขาก็คืออนาคตของประเทศไทย
อืม แต่เท่าที่ดูเมื่อวานนี้สภาสเพอคนที่เป็นตัวแทนประชาชนกลับไม่ยืนข้างประชาชนมันแปลว่าอะไรเนี่ย
เมื่อวานนี้สภาผู้แทนราษฎรหรือสภาวุฒิ
ทั้งหมดนี่ทั้งคู่ด้วยกันนี่ใช่ไหมหนีลงเรือกันหมดนะท่านประธานสภาชวนยังไม่มายืนข้างประชาชนเลย มันแปลว่าอะไรแสดงว่าเขาคือรู้ว่าเวลากูเหลือน้อยละกูจะต้องเก็บอำนาจไว้หรือเปล่าถ้าการมายืนข้างประชาชนหมายถึงว่าจบเร็วขึ้นไง
เมื่อวานนี้มันยังไม่ถึงขั้นจะตัดสินว่าเป็นข้างประชาชนหรือข้างอะไรมันเป็นเรื่องการต่อสู้ทางความคิดเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ
ครับ
ทุกคนก็มีมุมของตัวเองนะ
อืม
คุณจะให้เด็ก วันนี้ถ้าเด็กพวกนี้ชนะและก็เป็นรัฐบาลได้เลยคุณก็นึกภาพประเทศไม่ออกใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไง
อืม พี่แต่เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าเขายอมนะมันก็วันนี้มันก็เบาลงเด็กก็ไอ้รัฐธรรมนูญไม่รู้วันนี้ โหวตหรือยังไม่รู้เนี่ยพี่ตอนนี้โหวตยังเนี่ย
ไม่รู้เรา
จบยังไงก็ไม่รู้
เราไม่ได้ตาม
ไอ้ใครดูวันนี้เขาโหวตว่าไงตอบเลยลูกพี่ใครอยู่ทางบ้านอัปเดตหน่อยวันนี้อัปเดตว่ายังไงบ้าง อ่ะ เออ
ยังไม่จบหรอก
เห็นก็บอกมันมีคนไอ้ฝ่ายรัฐบาลหนึ่งชั่วโมงฝ่ายค้านห้าสิบนาทีแล้วก็สวแปดนาทีเองวันนี้มันน่าจบแล้ว
ทุก ทุกคนก็มีผลประโยชน์ของตัวเองไว้ป้องกัน
อืม
นะทุกคนก็มี ผู้สั่งการ ในแต่ละพรรคแต่ละคน
ครับ
ทุกคนก็มีคำสั่งให้ทำงานแต่ละแบบแต่ละอย่างเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ในประเทศที่เต็มไปด้วยความแบ่งแยกเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีคนอย่างนี้อยู่ในสภาแน่นอน
อืม
นะ แล้วก็มีแต่ว่า ถ้าเรา พยายามปรับปรุงการแบ่งแยกเนี่ยให้เป็นการแบ่งปันซะ
อืม
ความเห็นแต่ละฝ่ายเอามากองกลางแล้วก็แบ่งปันกันไปจัดให้รูปแบบมันดีที่สุดไอ้นั่นก็คือคำว่าประชาธิปไตยไอ้นั่นก็เป็นแนวทางที่เราจะทำให้ประเทศนี้มัน เดินถอยหลังมาสู่ความสงบสันติสุข หรือจะเดินเข้าไปข้างหน้าเพื่อพบกับความ
อืม
หายนะก็ว่ากันไป
พอตกลงนี่เขาแจ้งมาแล้วไม่รับหลักการ
บางอันเหลือทั้งหมด
บางบางอันเห็นความมีคนบอกว่าแล้วมีอย่างบอกอะไรยังก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่รับหลักการงดออกเสียงห้าคน
เฉพาะไอ้ล้อเปล่า
น่าจะไอรออะไรอย่างนั้นนะ ไอรอใช่ไหมฉบับฉบับไอรอเพื่อไทยรับ เจ็ดฉบับ เพื่อไทยรับเจ็ดฉบับ งดออกเสียงห้าอะไรรับแสดงว่าแต่เมื่อเช้าฟังข่าวมาเพื่อไทยเขารับรับรับแต่ว่า ไอ้ความเป็นจริงของไอ้ฝั่งรัฐบาลไม่รู้จะยังไง ก็เอาละเราก็ต้องสู้กันต่อแต่ว่าวันนี้นะสิ่งหนึ่งที่ฟังพี่มาเมื่อเช้านี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้ววันนี้ว่า อนาคตเป็นของเด็ก และเราจะเชื่อว่าเด็กพวกนี้อาจจะเป็นไม่ได้ผมว่าพวกนี้แหละคือนักการเมืองในอนาคตนะ
เขาเป็นนักการเมืองแต่วันนี้แล้วเมื่อเขาออกมาสู้
ครับ
เมื่อเขาออกมาเคลื่อนไหวเมื่อเขาออกมายอมเข้าติดคุกติดตาราง
ครับ
ยอมเป็นคดีความ
อืม
นะเขาเหล่านั้นก็เป็นนักการเมืองแหละ แล้วเขาก็เป็นทรัพยากรที่จำเป็นของประเทศนี้ที่จะไม่ต้องมีคนที่คิดอ่านในการที่จะสร้าง
อืม
เรื่องราวใหม่ๆขึ้นมานะส่วนมันจะเป็นดีหรือเลวเป็นเรื่องของคำตอบในอนาคตนะเราก็ยังมองก็ต้องรอดูกันไปแต่ว่าใครก็ตาม ที่เข้าสู่การต่อสู้ยอมรับ คดีความ
อืม
ยอมรับการบาดเจ็บแต่ไม่มีผลประโยชน์ถ้าเขาชนะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องชื่นชมเขา
อืม อืมแต่เป็นไปได้แน่ว่าพรรคการเมืองทุกวันนี้จะเริ่มทยอยสูญพันธุ์แล้วจะมีพรรคการเมืองเกิดใหม่หลังจากพวกนี้เขา เป็นไปได้ไหมพี่
ก็อย่างที่บอกไง
อืม มันไม่จำเป็นต้องก้าวไกลไม่จำเป็นต้องอนาคตใหม่เนี่ย
เอออนา อนา อนาคตใหม่เขาใช้เวลาปีเดียว
ครับ
กับการทำสื่อสารการเผยแพร่ความคิดเขาผ่านมือถือ
อืม ครับ
เขาได้มาหกล้านภายในสิบสองเดือน
อืม
สิ่งเดียวกันนี้เคยขึ้นเคยเกิดขึ้นกับคุณทักษิณแต่เขาใช้เวลาหลายปีสองสามปีเพื่อจะเกิดสิ่งนี้มา
ครับ อืม
นะแต่รุ่นใหม่เขาใช้เวลาสั้นกว่า แล้วเด็กที่เกิดอยู่ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเนี่ยที่เป็นเด็กหน้าใหม่ขึ้นไปหยิบไมค์ขึ้นเวทีวันนี้
อืม
เขาก็มีคะแนนเสียงของเขา
ครับ
ซึ่งเรายังไม่พิสูจน์ได้จากกล่องเลือกตั้งแต่ผมเชื่อว่าเขามีบทบาทในการทำให้
อืม
ทำให้การเมืองในประเทศนี้เปลี่ยนแปลง นะ
อืม
มีคนหลายคนเลยซึ่ง เอ่อเขาพูดมีคนฟัง
ครับ
เขาพูดมีคนชื่นชม เขาพูด มีคนสนับสนุน
ครับ
เขาพูดมีคนขอให้เขาสู้สู้ไปเรื่อยๆนะ
อืม
กองเชียร์เขาเนี่ยเขากำลังต่อเขากำลังได้มาซึ่ง เอ่อ swing people เนี่ยคนที่เป็นกลางคนที่อยู่บ้านเฉยๆเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มไปจับตามองพวกเขาและรู้จักเขาแล้วเมื่อไหร่ที่คนเหล่านี้
อืม
ลงมาสู่เส้นทางการเมืองเขาก็จะได้รับการสนับสนุนนะ
อืม
เราเห็นหลายคนในรุ่นบุกเบิกเมื่อปีห้าปีที่แล้ว
ครับ
เป็นคดีความขึ้นหลังเวทีเดินวันนี้เขาไปนั่งในสภาอยู่ในสภาแล้ว
อ่า อืม ครับ
และเมื่อเขาหยิบ ไมค์ขึ้นมาพูดในสภา มันก็มีคุณภาพมากกว่าคนที่อยู่ในอดีต นะครับ
อืม แสดงว่าอนาคตเราจะเห็นหัวหน้าพรรคขึ้น ถ้าเกิดเขายังอยู่ด้วยกันก็จะเป็นพรรคเดียวไม่จำเป็นต้องก้าวไกลไม่จำเป็นอนาคตใหม่นะพวกนี้
คือตอนผม ทำนักข่าวใหม่ๆนะ
ครับ
ในสภาเนี่ยยังมีนักการเมืองเยอะนะ
เออ
อย่างน้อยก็เกินสี่ห้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
นอกนั้นก็เป็น คนที่ทำมาหากินอยู่ตามต่างจังหวัดพวกบ้านใหญ่ต่างๆนะฮะ
อืมครับ
ซึ่งก็ใช้ศรัทธาในการต้องใช้ศรัทธาด้วยแล้วก็ใช้ปัจจัยด้วยในการสร้างคะแนนเพื่อมาเป็นพรรคการเมือง
ครับ
นะฮะ แต่ในในช่วงหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้าจะมี พรรคอนาคตใหม่เนี่ยในสภาเต็มไปด้วยผู้รับเหมา
อืม
นะตั้งแต่ระดับชาติจนถึงถึงระดับตำบลนะ
ครับ
มีแต่ผู้รับเหมาทุกคนมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาทั้งสิ้นนะแล้ว เขาเหล่านั้นก็มานั่งในสภาในฐานะผู้แทนปวงชน เพราะนั้นเราถึงเห็นว่าประเทศไทยในในยุคเมื่อประมาณ เจ็ดแปดปีย้อนหลังหรือสิบกว่าปีย้อนหลัง เต็มไปด้วยถนนหนทาง นะ
อืม
พอเมื่อผู้รับเหมาเขาเข้าสภามาเขาก็ต้องทำถนนเป็นสิ่งแรกทุกคนจะมีแผ่นปูนทุกคนจะมีแผ่นยางมะตอยทุกคนจะมีรถทำถนนนะอยู่ในบ้าน
อืม
อยู่ใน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 พื้นที่ของเขา
ครับ
แล้ววันนี้ถ้าคุณสังเกตอีกนิดนึงคุณจะเห็นว่าในหมู่บ้านเล็กๆที่เป็นตำบล
ครับ
ถนนทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นถนนคอนกรีต
อืม
นะฮะขณะที่ถนนใหญ่ๆกินเงินเป็นพันๆล้านมันจะเป็นถนนแอสฟัลต์ นะเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าถนนคอนกรีตเนี่ยผู้รับเหมารายเล็ก เขาสามารถใช้คน
ครับ
เจ็ดแปด คน นะวางเหล็กกั้นขอบเทปูนจบ
ครับ
แล้วก็รับตังค์
อืม
แต่ถนนใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้เขาต้องใช้อุปกรณ์ชนิดราคาเป็นร้อยล้านพันล้านมาวิ่ง นะใส่ยางมะตอยบดเรียบเพราะนั้นเราจะเห็นว่า
อืม อืม อ๋อ
ถ้าคุณไปเข้าไปในเขตตำบลหมู่บ้านคุณจะเจอถนนคอนกรีตไม่เจอถนนเอ่อ
ยางมะตอย
เอ่อยางมะตอย
อืม
แต่ถ้าเป็นถนนใหญ่ใช้งบเป็นพันล้านหลายร้อยล้านคุณจะเจอถนนยางมะตอยนะ
อืม
ผมก็เคยตั้งข้อสงสัยว่าทำไม
อืม
ถนนเอ่อซีเมนต์มันถึงเกิดขึ้นในในเขตเล็กๆถนนเล็กๆผมก็เข้าใจเพราะว่า
อืม
เมื่อมันอยู่ในเขตตำบล เขตเอ่อเล็กๆการทำถนนคอนกรีตมันใช้ เทคนิคทางใช้เครื่องมือราคาต่ำกว่า
น้อยมากอืม
ใช้ใช้บุคคลในการทำงานน้อยกว่าคุณจะเทเองหรือคุณไปสั่งรถมาเทก็แล้วแต่นะ
อืมอืม
เพราะนั้นเราคำสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงนี้มันบอกว่าละประเทศนี้ เป็นยังไง
โอ้ โลโอ้โหนี่เข้าใจเลยเพราะว่าผมผมไม่สงสัยมานานนะพี่ ผมอยู่อเมริกานี่ <laughs> ถนนมันไม่มีคอนกรีตมันเป็นยางมะตอยแล้วมันก็เรียบแล้วมันก็ซ่อมง่ายมากแต่โอเคเครื่องมือมันยอมรับว่ารถมานี่มีเครื่องยกเครื่องทางเครื่องตัดเครื่องเลียงเครื่องอะไรโอ้มัน
อืมมันต้องเพราะอ่าเพราะฉะนั้น
มันแพงจริงๆ แต่ว่าไอ้คอนกรีตเนี่ยเออไว้มันใช้พม่าก็ได้
แล้วที่ง่ายสุดก็คือเอารถมา
อืม
เกรดหน้ายางมะตอยออกแล้วก็ปรับใหม่
ครับ อ่า
นะ
อืม
ปีแล้วปีเล่าก็ทำเข้าไปซ้ำซากเลยนะส่วนยางมะตอยที่เขาขูดออกไปเนี่ยไม่มีราคานะต้องเอาไปทิ้ง
อืม อืม
แต่มันมันเป็นยังมันยังมีความเป็นถนนอยู่นะมันยังไปทำอะไรได้อีกเยอะนะมันยังไปสามารถจะไป
อืม
สร้างถนนใหม่ๆได้อีก นะไอ้ยางมะตอยที่เขาขูดทิ้งไปนะมันคือเงินภาษีนะ
อืม
ที่ถูกขูดไปเก็บไว้โดยที่ไม่มีราคา
อืม
นะ
อืม
นี่แหละครับที่มัน
บางทีมันไม่ขูดที่มันจะทับไปเรื่อย
ไม่มีต้องขูดนะขูดเพื่อจะวางใหม่แล้วก็เพื่อจะปรับหน้าใหม่เพราะคุณจะเห็นว่า
ล่ะ เรา อื ม
เราเก่งที่สุดคือการทำถนนทับถนน
อืม
นะคุณจะเห็นอยู่ตลอด
แต่ทำไมทำฝาท่อให้เสมอถนนไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร
ก็อันนี้ก็ ระบบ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 มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ พอมีเรื่องงานใหญ่สักทีเขาก็จะไปปรับถนนติดทางรถไฟให้มันไม่กระแทก
อืม
เนี่ยฮะมันก็คือทุกคนก็ทำงาน เอ่อเรียกว่าเพื่อการ สนองตอบ
พี่แต่
ต่อ
พี่เคยผ่านไปถนนศรีนครินทร์ไหมมันจะมีช่วงนี้ถนนศรีนครินทร์วิ่งข้ามทางรถไฟตรงพัฒนาการอะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยผมตั้งแต่ผมเรียนรามมาจนนี้ผมแก่จนกระทั่งลูกเรียนรามเลยนะ ทำไมมันไม่สามารถทำให้รถวิ่งฟู่ไปได้เลยเหมือนกัน
มันทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเพราะว่าเราในการขนส่ง
ทำไมอ่ะ
โดยรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ย เรายังไม่ถูกกำหนด เราเป็นประเทศไม่กี่ประเทศนะหรืออาจจะประเทศเดียวในโลกนะที่มีรถสิบล้อวิ่งอยู่ นะแล้วรถสิบล้อเนี่ยเขาทำให้ขายเมืองไทยอย่างเดียวนะที่อื่นคุณจะเห็นไหมรถสิบล้อไม่มีหรอกเขาจะเป็นรถพ่วงหมด
อืม มีรถคอนวอยอืม
แล้วเราไม่เคยเลิกรถพ่วงได้เลยจริงๆมันต้องเริ่มรถพ่วงแล้ว
อืม
แล้วรถสิบล้อต้องหายไปรถสิบล้อพ่วงอีกคันนึงด้วย
อืม
นะน้ำหนักขนาดสี่สิบกว่าตันเนี่ยนะกดลงไปเป็นล้อแค่นั้นเอง
อืม
ถนนที่ไหนก็ทนไม่ไหวไม่ไหวแม้ทั้งเป็นถนนที่สร้างบนภูเขาก็ยังทนไม่ได้เลย เพราะน้ำหนักกดน้ำหนักกระแทกเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะรองรับได้แล้วกรุงเทพเนี่ยดินทั้งหมดเป็นดินอ่อนหมดคุณไม่ได้สร้างถนนบนเข็มนะ
อืม อืม อืม
คุณสร้างถนนบนพื้นเพราะนั้นแรงแรงสะเทือนมันเนี่ย มันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยล้มพังไปหมดอ่า
อืม อืมผมเห็นที่ต่างประเทศคือเวลามันวิ่งมันจะเป็นยางใช่ไหม รถมันไม่ต้องเบรกไงแต่ที่ศรีนครินทร์ก็คลักคลักคลัก
ถ้าน้ำหนักสามสี่สิบเขาเป็นรถรถพ่วงใหญ่หมดถ้ารถสิบแปดล้อหมดเขาต้องเฉลี่ยไปออกให้หมดให้กว้างยาวแต่เราเอาน้ำหนักเนี่ยไว้กับรถแค่ รวมแล้วเนี่ย ไม่ถึง สองตารางเมตรนะไอ้พื้นที่ที่รถสิบล้ออยู่เนี่ย
อืม
สองไม่ถึงสามตารางเมตรสองฝั่งแล้วกดลงไปตรงๆตรงนั้นเลย แล้ว
อืม
ไอ้น้ำหนักไม่เท่าไหร่หรอกแต่แรงสะเทือนจากการวิ่งเนี่ยมันหนักหนาสาหัสนะฮะ
อืม
น้ำหนักต้องสี่สิบตันเนี่ยถ้ามันยกขึ้นแล้วกดลงเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่
อืมอืม
แล้วถนนที่ไหนจะทนจะทนได้
อืม
อย่าว่าถนนบนบนดินอ่อนอย่างกรุงเทพเลยถนนบนภูเขายังรับไม่ไหวไม่ไหวเลย เพราะความสั่นสะเทือนเนี่ย
อืม ครับ
มันทำมันทำความแตกร้าวได้
อืมอืม กี่นาทีนี่อ่ะช่วงท้ายละเลยเวลาพี่มาสี่นาทีละไอพี่เอาช่วงท้ายช่วงท้ายให้พี่
อ้าวเลย มันไม่มีท้ายเพราะตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นทั้งหมด
<laughs> ครับเอาพี่ปิดท้ายไงปิดท้าย
ก็นี่ไงปิดแล้วไงบอกเราเราอยู่ระหว่างการเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาล
ปิดแล้ว เอาอย่าระวังงั้น งั้น แต่พวกนี้แสดงว่าจะจบแล้วไม่ไม่ไม่ยอมให้ผมลากอะจะไม่หลงกลผมเลย
เราอยู่กันในการเริ่มต้น
<laughs>
นะ the end of beginning หรือ beginning of the end ก็ยังไม่รู้
อ่าโอเคงั้นแสดงว่าวันนี้ก็สมควรกับเวลา
ครับผม
ยิ่งวันนี้พี่ก็ขอไว้แค่สี่สิบห้านาทีพอเพราะว่าชั่วโมงมันยาวไป นะครับอันนี้
เกรงใจคนดู
โอเคแต่ผมไม่เล่นทีชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
นั่นแล้วได้มาร์ค
<laughs> โอเคงั้นก็วันนี้ก็สมควรเวลาสวัสดีครับลาลาครับ
โอเคครับสวัสดีครับ